สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
ให้นางน้อยมาเผาเฮือนให้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเออคนใหญ่กับไอ้กะนาน้องเมฆเพิ่นพากันไปลิ้นเฮือนย่าเด้อพี่น้อง กะสิพาแม่จีดไปเอาบัตร เอ ที เอ็ม เด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน
เอ ที เอ็ม ไปเอาบัตร เอ ที เอ็ม นะพี่น้องเนาะ เลยให้นางน้อยมาเผาเฮือนถ่าพี่น้องไปเอาแป๊บเดียวอยู่ธนาคาร
แม่น เขานัด วันที่สิบหกเลยมื้อนี้
ไปบัดนี้กระแจรถบ่มีแล้วอยู่รถหามึงดูอยู่ไส ให้นางน้อยเผาเฮือนท่าพี่น้องไปประมาณมสามนาทีหรือสามสิบนาทีแหละคันไว งานแต่ว่าไปแล้วคนเต็มธนาคารน่ะนะพี่น้องเรียนคิวกัน พาแม่ไปเอาบัตรเด้อพี่น้องเด้อ บัตรอัน เอ ที เอ็ม เพิ่นออกแล้วพี่น้อง ยังหากระแจรถอยู่บ่เห็นกระแจพี่น้องบ่เห็นบ่ได้ไป
โทรถามหนู
บ่เห็นก็บ่ได้ไปอ่ะ
บ่เห็นก็บ่ได้ไปบาทนี่ มื้อนี้กา เลขไทยออกเป็นอะไรเนาะ เอฟ ซี มาจุคูทุกคนเนาะ ขอให้โชคให้มานมัดจุคูทุกคนเด้อขอให้ทุกคนถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ ถึงเลขไทย เอฟ ซี มัดจุคูทุกคน ขอให้ร่ำให้รวยขอให้ถึงหวยเด้อพี่น้องเด้อ ไปมาแล้วเรียบร้อยเลยเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวถามแม่จีดเนาะพี่น้อง เป็นอะไรดีใจหรือบ่ได้บัตร เอ ที เอ็ม มีบัตรแต่บ่มีเงิน
กะยา บ่มีกะยาค่ะได้สบาย
เพราะว่าสิตั้ง บี ซี วัน ผัดว่าลืมพี่น้องเพิ่นลืมซัมมโนครัวเด้อพี่น้องเด้อใช้บัตรมาโชว์ด่วนเลย
โซด่วนเลยว่ะ
หากบัตรน่ะคือกันกับบัตรของอ้นพี่น้องนางน้อยกับเพิ่นก็คือสิท่าเพราะว่าไปบางเฮิงเรียนคิวกันพี่น้อง ท่ากะน้องเมฆกับแม่เพิ่นยังบ่ทันได้มาเด้อพี่น้องเด้อกับซิงจังน้อย
แกะเอาแต่ซองนี่บ่
แกะออกจากซองแกะออกโลดเออ
นี่
ก็
เอา
เด้
ลืมเนาะแล้วและแล้วสิไปป้อนสิตู้บัดนี้สอนเจ้ากดบัดนี้
เอาคือเป็นสีนี้อะ
ก่อนก่อนแบบใดก่อนยัดแบบสิวะ
บ่จะโอน
กดแล้วนี่จึกเข้าไปในนี้เนาะพี่น้องเนาะแบบป้อนจึกเข้าไปแบบนี้
เออ เฮ็ด
มันกดเงินอันนั้นได้บ่นี้
เดี๋ยวเฮาสิพาไปสอนกดดอกมันหักบ่มีเงินมาสิกดได้บัดนี้
บ่มีก็ยา
เออแต่ต้องเอาเงินเข้าซะก่อน
อันนั้น เอาข่าวอยู่ไสบ่บอกไปเข้าข่าวอยู่ธนาคาร
จึงพาไปกด ไปเข้าอยู่ธนาคารหรือว่าไปให้เขาโอนให้ก็ได้เดี๋ยวเฮาสิเฮาสิโอนให้ก็ได้จักแสนหนึ่งแล้วเฮาสิพาไปกดลองเบิ่ง
เออ กดเสียตัวเลข
บัตรคือกันเลยกับบัตรอ้นพี่น้องบัตรเก่ากับบัตรใหม่บ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อบัตรใหม่มันสิมีอันนี้นี่ตัวนี้พี่น้อง Wi-Fi ตัวนี้แล้วก็มีตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ อันสีทองนี้แต่บัตรบัตรเก่ามันจะบ่มีนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอ้นสิเอามาบัตร
เป็นฟ้าอ่อนบัตรเก่าฮะ
อ้นเดี๋ยวจะอ้นเอาบัตรของอ้นออกมา เด้อพี่น้องตัวอยู่เทิงจะเป็นบัตรเก่าเด้อพี่น้องมันจะบ่มี
บัตรรุ่นเก่า
ทองแล้วก็มีอะไรอิหยังพี่น้องคล้ายๆคือ Wi-Fi จะบ่มีนะพี่น้อง นี่อ้นก็สิเมื่อหากินข้าวที่แรกกว่าสิแล้วเวียกก็สิพาแม่ไปกินเฟอพี่น้อง กินข้าวเปียก เพิ่นว่าแม่บ่ยากว่าแม่กินอิ่มแล้วว่ามีแต่เมื่อห้องละหาเฮ็ดกินเพิ่นบอกอ้น เดี๋ยวเพิ่นสิกินเฟอนำสิซื้อเฟอปั่นเพิ่นกิน
สมมุติสมมุติว่าเฮาเฮาไป เฮาไปผากผากเงินปุ๊บนะเฮาถือไปมันบอก
ถือไป
แล้วเขาก็จด
แล้วก็บัตรอันสำมะโนครัวกับหยังก็อย่าต้องถือไปติดโตโลกเข้าธนาคารหาเอาเมียนนั่นค่ะ เอาใส่กระเป๋าไว้อย่ามันมันหักได้มันหักก็ไปเฮ็ดกระถาอีกสองอาทิตย์บ่ได้เฮิงเด้ อันนี้อ้นก็สิมาหากินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ส่วนแม่กินเพ้อเพิ่นก็บ่อยากอิ่มแล้วว่ะ น้องเมฆกับ พ่อกะหน้าแม่ตาอ้นเพิ่นก็ยังพันได้มาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สิพากันเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องมาฮ้อนห้องแล้วพี่น้องเอ้ยอ้นกะ มากินปิ้งหมู แล้วก็ แกงตักมาแต่เฮืออ้นพี่น้อง ข้าวมันรีกินอยู่ในเลยพี่น้องเลย ข้างนอกเขาเปิดเพลง หุงข้าวเฮา ชวนแม่กินเพ้อก็บอกกินไม่อยากว่ะ มาหาเห็ดแนวกินอยู่ห้องเจ้าคนละคนว่าชื่อยังจะได้เงิน ปิ้งหมู หมูกะเอามาแต่ อ่าสตูพุ่นละพี่น้องเพิ่นคั่วขายเลยซื้อซอยเพิ่น กระดูกโลหนึ่งสิ้นโลหนึ่ง พาแม่ไปทำธุระ หากะแล้วพี่น้อง ยังมีหลายอย่าง อ้นจะกินข้าวแล้วอ้นก็ยังซื้อข้าวสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ เข้าไป งานวันเกิดร้านเบาเต้พี่น้องงานวันเกิดนางบี้เด้อพี่น้องเด้อ อ้นจะเข้าไป จะซื้อเค้กให้เพิ่นเอา ก็สิไปเบิ่งรถให้น้องชายแน่ น้องชายเพิ่น อยากได้รถเนาะ รถก็เป็น หมู่คู่ น้องหัก ที่มัน น้องหักของเบาเต้ที่เต้บ้านนำกันแหละพี่น้อง เพิ่นจะขาย มันเป็นรถของโคลาวพี่น้องมันเป็นรถเว็บไทยดอก ก็ว่า จะขายในราคาอ่า สี่พัน บาทประมาณนี้ ซื้อพอได้ขี่ไปเฮ็ดเวียก ว่าบางทีก็ เบาทางเบามิ่นเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเนาะ เมียเบามิ่นเพิ่นก็เฮ็ดเวียก ก็อาศัยรถของอ้นนั่นแหละเที่ยวเวียกแต่เพิ่นก็อัดซ้ำไปเวียกหั้นนะพี่น้องก็เลยว่า อยากให้น้องน่ะ บ่อยากให้อัดซ้ำกันว่ามีเงินก็ซื้อซะในราคา สี่พัน บาทรถมือสอง ของเพิ่นถึงมันจะเป็นมันจะเป็นเว็บเกาหลีบอกจักเกาหลีบ่หรือหยังเลยพี่น้องมันเป็นรถของโคลาวตะกี้ พอได้ขี่ไปเวียก ให้เพิ่นนั่นเปลี่ยนเบาะให้เปลี่ยนตีนให้ เงินเพิ่นออกวันชิ้นนี่แหละเพิ่นสิโอนมาให้อ้นซื้อให้ เพิ่นสิลงมาเอากับพ่อ อ้นสิไปขี่เบิ่งพี่น้องเอ้ย ไปขี่เบิ่งขับเบิ่งลองเบิ่ง ว่ามันคักบ่รถคันนี้เดี๋ยวก็รอติดตามไปในคลิปเด้อพี่น้องเด้อ อ้นก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่ง ให้เพิ่นเปลี่ยนท่อเปลี่ยนท่อรถ เปลี่ยนเบาะให้เปลี่ยนตีนให้พี่น้องเพราะว่ารถมันเป็นรถเตะรถแต่ง รถก็ซื้อให้ลูกชายเขา ลูกชายเขาไปแต่ง ตีนใหญ่ก็เอาไปเฮ็ดตีนน้อยแบบนี้นะพี่น้อง เบาะหนาๆก็ไปเฮ็ดเบาะแป๊ะๆอ้นก็กินน้ำเว้าน้ำนะพี่น้องเด้อผิดพลาดไหนก็ขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี แล้วสิชวนโซดาไปนำอ้นก็ได้ พังเบิ่ง เพิ่นสิไปนำอ้นบ่พี่น้อง งานวันเกิดหลานสาวบ่เต้ เพิ่นสิเฮ็ดหยังกินก็มีแต่รอเบิ่งรอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ บางทีอ้นก็สิเข้าเมื่อซอยเวียกเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอย เอื้อยเพิ่นเด้อพี่น้องบางทีก็คันว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็ ไปเป็น เจ้าภาพพี่น้อง เพราะว่าอ้นเพิ่นก็บ่อยู่ ไปอยู่เรือนย่าแน่แบบจะพาแม่ไปทำธุระแน่ แซ่บพี่น้องอันนี้ก็แซ่บ ปิ้งหมูนี่ปิ้งใจฮ้อนพี่น้อง แล้วคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเลยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อฝาก ติดตามช่อง แม่จีดพ่อแอ้ในเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็ฝากติดตามเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ ที่เข้ามารับชมรับฟังพี่น้องลาไปก่อนสบายดีพี่น้อง